รัฐมนตรีอนุมัติงบอีก สามสิบสอง ล้านครับสนับสนุนโครงการจัดส่งนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศึกษาต่อ มหาวิทยาลัย สิบสอง แห่ง ครับทั่วประเทศเลยนี่ครับ ซอยเยาวชนในพื้นที่ที่บ่สงบให้เข้าถึงโอกาสในการศึกษาอย่างมีคุณภาพ อืมเฮาก็ฮู้อยู่แล้วเนาะชายแดนภาคใต้ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับความบ่สงบนี่แหละเนาะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่นแถลงแบบเปิดเผยบางสิครับครม.อนุมัติ โครงการ จัดส่ง นักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาศึกษาต่อ กับในมหาวิทยาลัยระยะที่สิบเอ็ดนะครับ ระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณ สามสิบสอง ล้าน ซึ่งการจัดสรร เงินทุนศึกษาและก็สงวนอัตราเข้ารับราชการนี่ครับมีลักษณะ แบบเดียวกันกับโครงการที่ส่งนักศึกษาในระยะที่สิบคือกันเด้ ครับ ซึ่งกินเวลาตั้งแต่ปีหกสองถึงหกหกอันนี้คือระยะที่สิบนะครับ รวมทั้งยังคง จำนวนมหาวิทยาลัยที่รับ นักศึกษาตามโครงการสิบสองแห่งแบบเก่าเลยเช่นเดิมเลยครับสิบสองหม่อง อืม ก็มี มหาลัยเกษตรมหาลัยจุฬาลงกรณ์มหาลัยธรรมศาสตร์มหาลัยศิลปากรมหาลัยมหิดล มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาลัยเชียงใหม่มหาลัยขอนแก่นมหาลัยสงขลานครินทร์ แล้วก็มหาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาลัยนเรศวรแล้วก็ มหาลัยแม่ฟ้าหลวง ครับเข้าใจว่าอยู่เชียงรายมั้งเนาะหรือเชียงใหม่นี่แหละแม่ฟ้าหลวงเนาะนี่ครับสิบสองมหาลัยยังเปิดกว้างรับ นักศึกษาลูกหลานเฮาที่อยู่ชายแดนภาคใต้ให้มีโอกาสมาศึกษา ให้เขาถึง กับการศึกษา มหาลัยที่ครับมีคุณภาพ ครับ โครงการนี้จะซอยส่งเสริม มาตรฐานการศึกษาให้ เยาวชนลูกหลานเฮาเนี่ยครับที่รับความเสียหายหรือผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนภาคใต้ที่มันบ่สงบนะครับมีโอกาสเข้าถึงการศึกษา กับในมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ ครับทั่วประเทศเลยก็เลือกเอาเขาก็จะมีเงื่อนไขนั่นนี่นู่นไปจะไปเรียนมหาลัยใดก็เบิ่งเอาครับ อืม ครับ แล้วก็ผู้ที่เป็น ประชาชนอยู่ในพื้นที่ของมหาลัยต่างๆนะครับอันนี้บ่เกี่ยวกับเพิ่นเนี่ยเพิ่นมันบ่ได้แถลงเนี่ยผมแถลงเองอย่างนายประพันธ์นี่ คือหมายความว่าสมมุติว่ามหาลัยขอนแก่นเนาะ เออก็อีสานเฮานี่แหละบ่มีมออุบลนี่นี่ขอนแก่นนี่ภาคอีสานนี่อาจจะมี นักเรียนนักศึกษาจาก จังหวัดชายแดน ครับเข้ามาศึกษาอยู่ขอนแก่น นี่แหละครับ ก็ ถือว่า เขาเป็นคนไทยคนหนึ่งครับ ให้โอกาสเขาลูกหลานเขามาเฮียนในจังหวัดขอนแก่นมหาลัยขอนแก่นพี่น้องชาวขอนแก่นก็เออโอบโอบโอบอ้อมดูแล อืม เอาใจใส่เขานำแน่ครับบ่แม่นว่าปล่อยเขาเป็นคนกลุ่มน้อยเขามาศึกษาอยู่ขอนแก่นแม่นบ่ครับบ่แม่นบ้านเขาเมืองเขาเขาก็อาจจะบ่ถนัดหรือคุ้นเคยนะครับ ก็ให้โอกาสเขาเป็นมิตรนำเขาเออลูกหลานเฮาทั้งนั้นแหละครับบ่ว่าเขาจะอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่ในเมื่อเขาเขามาศึกษาอยู่ในจังหวัดขอนแก่นผมยกตัวอย่างนะแต่เขามาศึกษาอยู่จังหวัดเชียงใหม่จังซี่หรืออยู่กรุงเทพอยู่มหิดลอยู่ธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์จังซี่ครับอยู่ส่วนกลางนี่ครับก็เปิดกว้างต้อนรับเขาประชาชนทั่วไปนะครับหรือเป็นผู้ปกครองของนักศึกษาที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับอืมก็ดูแลเขาซ้ำลูกหลานเฮาทั้งนั้นเลยครับบ่ว่าสิศาสนาใดก็แล้วแต่ครับเขาก็ต้องการมีการศึกษาก็ต้องการเรียนรู้ครับก็ต้องให้โอกาสเขาเพราะว่าบ้านเมืองเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องความสงบสุขนี่เขาจึงต้องมาเฮียนอยู่จังหวัดอื่นหรือมหาลัยอื่นนะครับทั่วประเทศย้ายกันไปซึ่งบ่มีไผอยากหนีจากบ้านเกิดเมืองนอนหรอกอืมเขาก็อยากอยู่บ้านเขาเมืองเขาแม่นบ่ครับแต่ว่ามันมีปัญหาแต่ว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญเขาเห็นความสำคัญเรื่องนี้รัฐบาลเห็นความสำคัญเรื่องนี้ก็เลยมีการเปิดให้เขามาเรียนตามมหาลัยต่างๆที่มีคุณภาพอืมการศึกษามันสร้างคนสร้างประเทศชาติบ้านเมืองเด้ครับนั่นแหละให้เขาเรียนครับดูแลเขานำซ้ำลูกซ้ำหลานเฮาแม่นบ่ครับบางเทื่อการแต่งตัวการแต่งกายของเขาก็อาจจะบ่คือคนในจังหวัดนั้นๆแต่เขาก็เป็นคนไทยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะครับได้รับการศึกษาเท่าเทียมกับผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นนั่นอันนี้ผมแถม <laughs> ครับอ้าวพักจะข้าวเดี๋ยวช่วงที่สองคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเดี๋ยวบอกพี่น้องฟัง